โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกไก่ตันนั่นเองนะครับผม หายกันไปนานนะครับ มาดูของในอาหารได้เลยละกัน นี่ครับผม ของทั้งหมดจะมี 38 ชิ้นนะครับผม ดาบมี 4 ชิ้นนะครับผม ล็อตนี้ไม่โหดครับ พอเล่นได้นะครับ ของแต่งตัวมีประมาณนี้ครับผม ห่างหายกันไปนานมากเลย วันนี้ก็มาแจกไก่ตันแล้วนะครับผม ใครอยากได้ ถ้าใครไม่ทันคลิปนี้ก็ทิ้งลิงก์เฟซไว้นะครับผม ถ้าผู้ติดตามเราถึง 400 ปุ๊บผมจะแจกไก่ตันเผ่า V4 นะครับผม โอเคนะครับ มีนะครับผมรายละเอียดคือมีเงินม่วง 4,944 นะครับผม และมีเงิน 151,095 โอ้ เอาใหม่ 151,956 เบลีนะครับผม ผมที่ใช้เป็นมันน่าจะเป็นหมัดมนุษย์เงือกบังคับผม ผลพระนะครับ ใช้เป็นผลพระ ตื่นนะครับผม นี่เป็นพระตื่น ดาบเป็นเขาเรียกว่าดาบอะไรดาบหนวดขาวอะนะครับผม ใครได้ไปก็ไปปั้นต่อได้เลยนะครับ นี่ดาบหนวดขาวพอเล่นได้ครับ ไม่โหดมาก เอาพอดีเล่นเลย ค่าหัวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดค่าหัวให้ทุกคนดูเลย เปิดตรงไหนวะ เดี๋ยว ดูค่าหัวตรงไหนต้องโชว์ไม่ได้เล่นนานแล้ว ตรงไหนอะ ตรงไหนนะผู้ชม นี่ ค่าหัวเรามี 2,400,000 เบลีนะครับผม ถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไปดูครับผม ฮาคิเรามีสีอะไรบ้างเราไปดูเลยครับ อ๋อทำไมดูไม่ได้อะ คลิปหน้านะครับผมจะแจกไก่ตันที่โหดกว่านี้อยู่นะ ขอไม่ตังก่อนให้ไปซื้อไก่ตันมาก่อน หรือผมจะปั้นเองนะครับผม รอดูรหัสหน้าได้เลยครับท่านผู้ชม ดูฮาคิก่อนมีสีอะไรบ้าง ไม่มีเลย ครับ <laughs> ก็ใช่ครับเพราะว่าผมเพิ่งปั้นใหม่นะครับผมใครอยากได้นะครับรหัสอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม รหัสอยู่ใต้คลิปนะ เอาไปปั้นเองนะครับคนที่ได้ก็จะเป็นภาพตื่นนะสะดวกการฟาร์มอยู่ใครอยากได้ก็แบบ มาให้ทันนะผู้ติดตามนะโชคดีนะครับจุ๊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 บ